โอเคครับเพื่อนๆดูนะครับ สูงนะ ดูดู
พี่พร้อมนะ
ครับผมโอ้
อ่ะได้ครับ
มา พร้อม หนึ่งสอง โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็มาโดดบันจี้จัมป์เป็นรอบเป็นครั้งที่สองของผมนะครับ รอบนี้ผมถือกล้องขึ้นมาด้วยนะ เพื่อมาให้เพื่อนๆได้ดูว่ามันสูงขนาดไหน แล้วมันก็ เสียวขนาดไหนโอ้โหนี่ครับที่นี่ช้างไทยทัพยานะครับ กิจกรรมเยอะเลยเยอะแยะเลย ใครอยากมาเล่นมาได้นะครับ โอ้สูงนะเนี่ย โอ้โหเพื่อนๆ <laughs> สูงนะเนี่ย ดูดิ
ที่นู่นในทำงานก่อนที่หมุนเลย
ว้าว
ที่ทำอยู่ที่นู่น
อันนี้ความสูงเท่าไหร่นะพี่ที่เราโดดเนี่ย
ห้าสิบครับ
ห้าสิบเมตรเหรอ
ครับผม
โอ้ ห้าสิบเมตรนะครับ
ดูข้างล่างดูมันน้อยอะ <laughs> แต่ขึ้นข้างบนไม่น้อยอะ
โอเคครับเพื่อนๆ
พี่ถือกล้องดีๆนะครับ
ตอนนี้ผมก็ มาโดดบันจี้จัมป์เป็นครั้งที่สองนะครับเพื่อนๆอยากให้ดูความเสียวนะผมจะให้ดูว่าสูงขนาดไหนนะครับ ช้างไทยทัพยานะครับใครอยากโดดบันจี้จัมป์มาโดดนะ
พี่กระโดด อ่าโอเค
โอเคโอ้
พี่จับ
เออ โอเคครับเพื่อนๆดูนะครับ สูงนะ ดูดู
พี่พร้อมนะ
ครับผมโอ้
อ่ะได้ครับ
มา พร้อม หนึ่งสอง
โอ้โหใจถึงจริงๆ ถ่ายวิดีโอไว้กับมือด้วย
おーおー、楽しんでんね。
ช่วยค่อยแน่ช่วยค่อยแน่
พี่ไปไปไป
ช่วยค่อยแน่ ช่วยค่อยแน่ โอ้ย หัวใจจะวาย โดดรอบที่สองก็ยังเสียว หัวใจจะวาย โอ้ย รอบนี้ไม่ใช่หรอกกลัวโทรศัพท์ตกน้ำ ไอ้ห่าเป็นห่วงโทรศัพท์
เป็นไงบ้างครับ
ดูมึงดูไอ้ลุงไอ้ชัดมึงดู
เออ
มึงเจอกูแน่มึงกล้าเปล่า
มีอะไรฝากถึง เอฟ ซี ครับ
ขอบคุณมากครับสำหรับเพื่อนๆที่ดูผมนะครับเพื่อนซี้พาชิวครับติดตามคลิปได้นะครับที่เพื่อนซี้พาชิวนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย
นะ